โดยการที่เราจะให้เด็กอะกินลูกอมของเรา ถ้าเกิดใครกินไปแล้วแล้วก็ ลองดูก่อนไหมอะให้ให้ลองดู
ลองลองดูเหรอคะ
ใช่ใช่ มันไม่น่ากลัวหรอก
อืม
รับรองว่าต้องกินแน่นอน
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
เอ้า ขนมหมดแล้วนี่นาโหกำลังกินเพลินเลยอะ ที่บ้านเราก็เหลือขนมห่อในมันห่อสุดท้ายแล้วเนี่ยอยากกินอีกจังทำยังไงดีเนี่ยอยากออกไปซื้อก็ออกมาไม่ได้พี่ฟิล์มไม่อยู่บ้านน่ะ ทำไงดีเนี่ย เฮ้ยคิดออกแล้วงั้นเราเดินไปซื้อขนมดีกว่า ขับสกูตเตอร์ไปดีกว่า เอ๊ะ ถ้าเราขับสกูตเตอร์ไป มันจะช้ากว่าเดิมไปนะเนี่ย งั้นเดินไปนี่แหละดีสุดละ ขนมดีกว่า ไป
อืม
กระถูบ้า นี่ดูสิเราได้ขนมมาเต็มเลยอ่ะอย่างนี้เราก็กินสะใจแล้ว พูดถึงเราอะมาคนเดียวก็ได้เนี่ยไม่ต้องรอให้พี่มาด้วยเฮ้ยดูสิได้ขนมมาเต็มเลยกลับบ้านไปกินดีกว่า
วันเนี้ยเรายังจับเด็กไม่ได้สักคนนึงเลย เราต้องหาเด็กที่เดินมาคนเดียวแล้วแหละ โดยการที่เราจะให้เด็กอะกินลูกอมของเรา ถ้าเกิดใครกินไปแล้วแล้วก็ จะต้องสลบแล้วเราจะได้จับตัวไปได้ง่ายไง ดูก่อน หุย มาแล้ว เด็กคนแรกของเรามาคนเดียวซะด้วย
ไปแน่นอน
เฮ้ยหนู หนูนั่นแหละ
หนูหนูเหรอคะ
ใช่แล
เออ้มีอะไรเหรอคะ
ว นี่เห็นลูกอมของพี่ไหม
เห็นค่ะ
น่ากินไหมล่ะ
น่ากินมากเลยอะค่ะ
ให้ฟรีนะ
ให้ฟรีเหรอคะ
ใช่แต่ว่าต้องชิมก่อน
ต้องชิมก่อนเหรอคะใช่ จะชิมดีไหมเนี่ยเราดูสิพี่คนนี้ดูไม่น่าไว้ใจเลยอะดูสิเออ เอองั้นหนูว่าหนูหนูหนูไม่เอาดีกว่าค่ะพอดีว่าหนูซื้อขนมมาเต็มเลยอะค่ะ
อุ้ยแต่รสชาติหวานมากเลยนะหนูต้องชอบแน่นอน
เชื่อดีไหมเนี่ยอืมงั้นหนูว่าหนูเนี่ยยังไม่เอาดีกว่าค่ะพอดีว่าหนูยังแบบไม่อยากกินลูกอมอะค่ะ
ลองดูก่อนไหมอะให้ให้ลองดู
ลองลองดูเหรอคะ
ใช่ใช่ มันไม่น่ากลัวหรอก
อืม
รับรองว่าต้องกินแน่นอน มันอร่อยนะ
ขอ ขอคิดแป๊บนึงนะคะ จะเอาดีไหมเนี่ยลูกอมนี้พี่เขาใส่ลงไปในนี้หรือเปล่าเนี่ย ดูจากทรงไม่น่าไว้ใจอ่ะงั้นเราไม่เอาดีกว่าเออพี่คะงั้นหนูว่าหนูไม่เอาดีกว่าค่ะ
เอ้า
หนูพอดีว่าหนูไม่อยากกินลูกอมอะค่ะงั้นหนูหนูหนูไปก่อนนะคะ
เอ้าไปแล้วเหรอหนู กลับมานี่ก่อน อุ้ย เราจับเด็กไม่ได้อีกแล้วเนี่ยโอ้เด็กคนนี้ฉลาดจริงๆเลยอะ แถมมาคนเดียวด้วย เราพลาดอีกแล้วอะ
วันนี้มีงานให้ต้องจับเด็กอีกแล้ว เฮ้ยนั่นไงเด็กมาแล้ว มาคนเดียวด้วย เฮ้ย แกล้งทำของตกดีกว่า นี่เป็นไงล่ะ เด็กจะได้มาช่วยเราเราจะได้จับเด็กง่ายๆไง เฮ้ยของร่วงเยอะเลย จะมีใครช่วยเก็บไหมเนี่ย
เฮ้ย พี่คนนี้เขาทำของตกนี่นา ดูสิท่าทางของจะเยอะน่าดูอะเนี่ยงั้นเราเข้าไปช่วยพี่เขาเก็บดีกว่า
โอ้ยของร่วง
พี่คะพี่คะให้ให้หนูช่วยเก็บของไหมคะ
ช่วยค่ะช่วยโอ
เออโอเคค่ะเดี๋ยวหนูช่วยเองค่ะ
้ยทำไม หนูใจดีขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ยขอบคุณนะหนู
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยหนูช่วยพี่ถือไปหน่อยได้ไหมอ่ะ
เออถือถือเหรอคะ
ใช่เนี่ยกล่องข้างล่างอ่ะหนูมันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่หรอก
กล่องข้างล่าง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้นะเดี๋ยวพี่ส่งให้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค แล้วก็เดินตามพี่มานะ
เออ
โอเคไหม
ค่ะค่ะ
ไปไปไปเดินตามพี่มาอืมงานนี้แหละเราสำเร็จแล้วเราหลอกเด็กได้แล้วเด็กกำลังไปกับเราแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย เราว่ามันแปลกๆนะเขาให้เราเดินตามไปทำไมเนี่ยเฮ้ยเราว่านะพี่คนเนี้ยดูไม่น่าไว้ใจเลยอะถ้าเราตามเขาไปนะเขาอาจจะจับตัวเราไปก็ได้ เออทำไงดีอะงั้นเออพี่พี่คะพี่คะพี่คะเออพี่คะพี่คะพี่พี่คะพี่คะ
ว่าไงหนู
เออ คือตอนนี้มันก็เย็นแล้วอะค่ะคือพอดีว่าหนูต้องรีบกลับบ้านนะคะพ่อแม่รออยู่อะค่ะเดี๋ยวพ่อแม่จะเป็นห่วง
เอ้าเหรอ
งั้นหนูเอาของไว้นี่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ
เอ้า เอ้าหนู เอ้า โอ้โห หลอกเด็กไม่สำเร็จอีกแล้ว แล้วจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย โอ้ ไปซะแล้ว เกือบไปแล้วเชียร์ อีกนิดเดียวเองเด็กจะไปกับเราแล้ว เราต้องไปหาคนอื่นอีกแล้ว โอ้ ไป หาเด็กคนอื่น
ขับรถมาตั้งนานแล้วเนี่ยยังไม่เจอเด็กให้จับสักคนเลย แถวนี้น่าจะมีมั่งละ ไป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  โอ้ยนั่นไงเจอแล้วมาคนเดียวด้วย <laughs> ได้เหยื่อแล้วเรา หนูหนูไปไหนหนู
เออเอออะไรเหรอคะอะไรเหรอคะ
หนู หนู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 จะไปไหนหนู
เออคะ
หนูจะไปไหนอะ
หนูหนูกำลังจะกลับบ้านนะคะ
อ๋อบ้านอยู่ไกลไหมหนู
อ๋อบ้านบ้านอยู่ตรงนี้เองค่ะเดี๋ยวเราเดินอีกไม่กี่
อ๋อเดี๋ยวลุงไปส่งเดี๋ยวลุงไปส่งไปกับลุงดีกว่าเนี่ยลุงมีรถ
อ๋อไม่ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดินไปไม่กี่ก้าวก็ถึงบ้านแล้วค่ะเนี่ย
เดี๋ยวลุงไปส่งดีกว่าเดี๋ยวลุงไปส่งดีกว่า
อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อเด็กคนนี้นี่จับยากจริงๆเลยชวนยังไงก็ไม่ไป ทำยังไงดีนะเรา ไปกับลุงดีกว่าหนูเนี่ยเดี๋ยวลุงไปส่งเดี๋ยวลุงไปส่ง
เออเออ ไม่เป็นไรค่ะพอดีว่าใกล้จะถึงบ้านจริงๆแล้วค่ะ
ไม่ไม่ต้องเดินให้เหนื่อยไม่ต้องเดินให้เหนื่อยไงเนี่ยเดี๋ยวลุงไปส่งแป๊บเดียวถึงบ้านเลย
อ๋อ ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยค่ะเดี๋ยวแบบเนี่ยเดี๋ยวเดินไปอีกไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วค่ะ
ไปกับลุงดีกว่า
เออไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลุงต้องเติมน้ำมันเยอะค่ะ
ลุงเป็นรถไฟฟ้าครับไม่ต้องเติมน้ำมันครับ
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเปลืองไฟไงคะเดี๋ยวเปลืองไฟ
อ๋อ
เฮ้ยจะทำยังไงดีเนี่ยถ้าเราไปกับลุงเขานะเราอะต้องโดนจับไปตัดแขนตัดขาแน่ๆเลยอะแต่แม่บอกไว้ว่าห้ามไปกับคนแปลกหน้าเราอย่างนี้จะทำยังไงดีเนี่ย อ๋อคิดออกแล้ว ลุงคะ
อะไรหนูอะไร
มีมีคนขโมยรถลุงค่ะ
ไหนไหนไหน ไม่เห็นมีเลยหนูเอ้าหนูมานี่ก่อนหนู โอ้ยไปอีกแล้วเด็กสมัยนี้หลอกยากจริงๆเลย ฮ่าแห้วอีกแล้วเรา กลับดีกว่า
กว่าจะถึงบ้านดูสิวันนี้นะเราอะเจอคนแปลกหน้าหลายคนมากๆเลยอะดีนะที่เราอะรอดมาได้อะแล้วเพื่อนๆอย่าไว้ใจคนแปลกหน้ากันนะคะ เข้าบ้านดีกว่า
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน